คือตอนเนี้ยคือไม่รู้ว่ามันอาจจะมีคนที่เป็นเหมือนเราอยู่ก็ได้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ ช่วงเราโสดอะ คือตั้งแต่โสดมาถามว่ามีคนเข้ามาคุยมันก็มี แต่แบบสุดท้ายแล้วมันจบด้วยการที่รู้จักกันแล้วไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้คบกัน หรือไม่ได้แบบคุยกันนานมากพอ ตั้งแต่ที่โสดมา คือคุยกับใครได้ไม่ถึง 2 เดือนอะ เต็มที่เดือนเดียว เออ เดือนกว่าๆหรือเดือนนึง ทำไมวะ ทำไมเราต้องวนอยู่อย่างเงี้ย วนลูปอยู่อย่างเงี้ย แบบพอเลิกคุยกับคนนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ พอมีโอกาสได้เจอคนใหม่ ก็ต้องมาทำความรู้จักกับคนใหม่ แนะนำตัวเอง เขาก็จะมีคำถามที่คนทั่วไปที่แบบอยากจะคุยกันต้องถามกันอยู่แล้วถูกปะ ก็ตอบไป และสุดท้ายก็พอรู้จักกันแล้ว สุดท้ายก็จบด้วยการไม่คุยกันต่อ วนอยู่อย่างเงี้ย เออ ในช่วงเกือบจะ 2 ปีอะ มันวนอยู่อย่างงี้เว้ย พอมันวนอยู่อย่างเงี้ย มันรู้สึกน่าเบื่อแล้วมันเหนื่อยเว้ย กับการที่จะต้องมารู้จัก ต้องมาอธิบาย ต้องมาพูดเรื่องที่แบบอาจจะคล้ายๆ หรือซ้ำๆนี่แหละ ต้องมาพูดให้คนอื่นที่เรารู้จักใหม่ๆอ่ะ ให้เขาฟังอ่ะ แล้วสุดท้ายคือแบบ ก็อยากจะมีใคร แค่มีใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันยากมากเลยเหรอวะ ขนาดนั้น มันแบบหายากขนาดนั้นเหรอวะ เราควรจะทำยังไงกับตัวเราดีวะ เหนื่อยอะกับการที่ต้องรู้จักใครใหม่ๆ ถามว่ารู้จักคนใหม่ๆ มันก็ดีไหม มันก็ดี แต่มันต้องเริ่มต้นรู้จักกับคนใหม่ๆ มันเหนื่อย กว่าเราจะรู้จักคนคนหนึ่ง กว่าเราจะไว้ใจ กว่าเราจะเชื่อใจใครสักคนหนึ่งอะ มันยากนะเว้ย มันเป็นเรื่องที่แบบยากอะสำหรับเราอะ แล้วพอถามว่าเราอยู่คนเดียวอะ เราอยู่ได้ปะ มันก็อยู่ได้ ก็อยู่คนเดียวอยู่ทุกวันเนี้ย แต่สำหรับเราเว้ย เราคิดว่าการที่มีใครสักคนอะ ที่เขารักเรา แล้วเรารักเขาอะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะเว้ย เวลาแบบเห็นใครที่แบบเขามีแฟนอะ มันดูมีความสุขดีนะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่จริง ไม่มีความสุข แต่คิดดีๆนะ มันมีความสุขนะเว้ย อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างอะ สุดท้ายมันคือความ นั่นแหละคือความสุข พอวันหนึ่งไม่มีเขาขึ้นมา ก็ร้องไห้เสียใจ จริงปะ แล้วเราจะมองว่ามันไม่ใช่ความสุขของเรายังไงอะ มันเป็นเรื่องที่ดีแหละ มีความรักอะ แต่วันไหนที่มันความรักมันจบ ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังหรือวาดฝันไว้อะ มันก็เจ็บแหละ ใช่ปะ